สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพาชมงานติดตั้งแร็คหลังคานะคะ ช่วงนี้เทศกาลแล้วนะคุณพี่เทศกาล เตรียมที่จะท่องเที่ยวแล้วนะคะสำหรับใครที่มี plan จะไปต่างจังหวัดสิ้นปีนะคะหรือว่า มี plan ที่จะใช้ตัว rack นะคะ จัดได้เลยคุณพี่เพราะว่าของเพิ่งเข้านะคะสำหรับตัว TOPTIMUM Series 1 ของเรานะคะ ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ยอดนิยมเนาะแล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยก็ชื่นชอบมาก ๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวในราคาน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เป็นสายบรรทุกนะคะสายแบกเนาะหรือว่าสายเต็นท์สายแคมป์หรือว่าจริงๆมีคนนั่งในรถเนี่ยเต็มทุกที่โดยสารแล้วนะคะ แน่นอนถ้าเราใส่สัมภาระเข้าไปอีกนะคะก็ค่อนข้างที่จะบดบังพื้นที่และอาจจะนั่งไม่สบายแหละนะคะ ยิ่งใครที่เป็นแบบ มีลูกเล็กเนาะของใช้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยลองนะไลฟ์แป๊บนึง <laughs> เสียงดัง อ่ะแล้วก็สำหรับตัวถาดนะคะ วัสดุจะเป็นเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นแข็งแรงค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะคะ แล้วก็ใครที่เน้นบรรทุกเยอะๆนะคะ แน่นอนก็ใช้งานได้เต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ไซส์เนี่ยค่อนข้างจะ match กับรถ7ที่นั่งที่เห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณ1เมตร60เซนสำหรับความยาวนะคะ ก็จะ match กับรถ7ที่นั่งค่ะ ความพิเศษของคันนี้ก็คือจะ เลือกเป็นถาดรุ่นแบบไม่ใช้คานนะคะ ก็จะเป็นไซส์หน้ากว้างประมาณเมตร10เนาะ แล้วก็ยาวเมตร60นะคะ สามารถใส่กับรถ7ที่นั่งเนี่ยนอกเหนือจากรถรุ่นอื่นๆได้ด้วยค่ะ แต่ว่าทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวถาดเอง สามารถรองรับกับตำแหน่งตัวขาจับได้เลยไหมนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Fortuner โฉมเก่านะคะ มีราวยกอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ตัวถาดได้เลย แล้วก็ยึดแคมล็อกด้านล่างนะคะ เวลาไม่ใช้งานก็คือถอดได้ทั้งหมด รุ่นนี้ก็คือจะไม่มีคานยื่นออกมาให้เกะกะบริเวณด้านข้างเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ตัวถาดแล้วก็รับกับแคมล็อกยึดไว้ที่ตัว หลังคารถนะคะ ซึ่งมีราวหลังคาแบบนี้มาให้ได้เลย แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับรุ่นรถที่คุณพี่ติดตั้งด้วยนะคะ กรณีถ้าเป็นรถที่มีราวแนบอย่าง Fortuner โฉมใหม่ก็ต้องอาศัยขาจับด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใช้คานเหมือนกันก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจในเรื่องของรายละเอียดก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวถาดรุ่นนี้จะเป็นตัว Series 1 นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 4 ไซส์ด้วยกัน ไซส์เล็กสุดก็คือ1เมตร20 เซนนะคะ แล้วก็1เมตร40 เซนเป็นไซส์กึ่งกลางสำหรับคนที่อยากจะได้ถาดไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็จุของได้เยอะ แล้วก็เป็นแบบไม่ใช้คาน แต่ว่าจะรองรับกับรถไม่กี่รุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเมตร60ก็จะมี 2 เวอร์ชันนะคะ ที่เป็นแบบใช้คานและไม่ใช้คานค่ะ ความยาวเท่ากันแตกต่างกันเรื่องหน้ากว้างความกว้างเล็กน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่กับรถรุ่นอะไรเท่านั้นเองเนาะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับตัวถาด rack แบรนด์ TOPTIMUM ค่ะ ก็มีหลากหลายซีรีส์นะคะ ให้ลูกค้าเลือกเนาะ ตัวนี้ถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจแนะนำว่าช่วงนี้เช็คของก่อนเข้ามาก็ได้ หรือว่าถ้าสะดวกจองไว้นะคะ เราเก็บสินค้าให้มาถึงหน้างานก็คือ สามารถจับติดตั้งได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเตรียม แล้วก็มั่นใจว่ามาหน้าร้านคือมีของพร้อมติดแน่นอนเนาะ อ่ะแล้วก็ในเซตนะคะ จริงๆตัวฐานเนี่ยจะยังไม่รวมตัวอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะคะตะข่ายคลุมคุณพี่สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ก็จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าถ้ามีพวกกระเป๋าสัมภาระของต่างๆเนี่ยบางทีถ้าเราใช้เป็นพวกสายรัดนะคะ ที่เป็นแบบเชือกรัดธรรมดา มันจะไม่เหมือนตะข่ายนะคะ เวลาคลุมของทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อนข้างกระจาย และอาจจะทำให้ของปลิวได้เนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้ตะข่ายคลุมด้วยนะคะ ตะข่ายก็จะมีเป็นแบรนด์ Carry Boy ค่ะของที่ร้าน เราทดสอบแล้ว <laughs> ในเรื่องของคุณภาพนะคะ ความยืดหยุ่นของตัวเส้นใยนะคะ จะมีความหนากว่ายี่ห้ออื่น ๆ เลย แล้วก็ตะข่ายเนี่ยค่อนข้างถี่แล้วก็แน่นกว่านะคะ เวลาเรารัดของพวกกระเป๋าสัมภาระก็จะทำให้ของไม่กระจายนะคะ แต่ถ้าใครขนของสูงเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าตะข่ายมันค่อนข้างยืดยากนะคะ แต่ข้อดีคือก็ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ถ้าเทียบกับในท้องตลาดทั่วไปเนาะแต่ว่าทางนี้ก็แล้วแต่คุณพี่สะดวกเนาะถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับตัวแร็คตะแกรงซีรีส์1นะคะ แบรนด์ Toptimum งานสั่งผลิตของร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการ